สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราก็จะมาทำชิฟฟ่อนไส้มะพร้าวอ่อนลาวากันค่ะ เนื้อชิฟฟ่อนตัวนี้นะคะ เนื้อนุ่มมากๆค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการทำกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาทำตัวซอสมะพร้าวอ่อนกันค่ะ โดยเริ่มจากนะคะ ก็จะผสมนมสดนะคะ 150 กรัมค่ะ แล้วก็จะมีแป้งกวนไส้นะคะ อีก 30 กรัมค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลทราย 50 กรัมนะคะ เกลือเศษ1/4ช้อนชาค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำมะพร้าวนะคะ อีก 150 กรัมค่ะ ผสมนะคะ คนให้ตัวแป้งกวนไส้เนี่ยละลายไปกับน้ำให้ดีก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมเนื้อมะพร้าวลงไปค่ะ มากน้อยตามชอบนะคะ จะอยู่ประมาณ 150 กรัมจนถึง 200 กรัมนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปตั้งไฟค่ะ เคี่ยวจนกระทั่งนะคะ ตัวซอสมะพร้าวอ่อนของเราเนี่ยข้นตามที่เราต้องการ หลังจากนั้นเราก็จะพักไว้ให้เย็นนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำส่วนของตัวชิฟฟ่อนนะคะ ก็จะมีไข่แดงนะคะ 8 ฟองค่ะ น้ำมะพร้าวนะคะ 80 กรัม ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ อีก 60 กรัมค่ะ น้ำมัน อันนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ หรือจะใช้เป็นน้ำมันดอกทานตะวันก็ได้ค่ะ อีก 120 กรัมนะคะ ผสมคนให้ตัวของเหลวเนี่ยเข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำแป้งเค้กนะคะ วันนี้เราใช้แป้งเค้ก 200 กรัมนะคะ ผสมกับผงฟูค่ะ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปอีกครึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นก็ร่อนนะคะ ให้ส่วนผสมเนี่ยกระจายตัวเข้ากันดีนะคะ หลังจากที่เราร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมของไข่แดงค่ะ ที่เราผสมเสร็จแล้วนะคะ เทลงไปในส่วนของแป้งเค้กได้เลยค่ะ ผสมนะคะให้เข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็จะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำส่วนของมือแรงนะคะ หรือส่วนของไข่ขาวค่ะ ก็คือนำไข่ขาวนะคะจำนวน 8 ฟองค่ะ มาตีนะคะ ให้ขึ้นฟองหยาบๆสักพักนะคะ สัก 10 วินะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลทรายค่ะ วันนี้เราใช้น้ำตาลทรายประมาณ 240 กรัมนะคะ โดยเราก็ค่อยๆทยอยเติมน้ำตาลลงไปนะคะ โดยแบ่งการใส่น้ำตาลเนี่ยเป็นสัก 3 ครั้งนะคะ ค่อยๆใช้สปีดกลางนะคะ ตีจนกระทั่งตัวเมอแรงเราเนี่ยตั้งยอดอ่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำเมอแรงของเราเนี่ยค่ะ ผสมลงไปในส่วนของไข่แดงค่ะ โดยทยอยแบ่งการใส่นะคะ เป็นสัก 3 ครั้งเพื่อให้ง่ายต่อการผสมนะคะ เวลาเราผสมนะคะ จะต้องให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันดีนะคะ เพื่อให้เวลาเราอบออกมาแล้วเนี่ยขนมเนี่ยจะไม่เป็นไตนะคะ แล้วก็จะไม่นอนก้นนะคะ พอเราผสม ตัว batter เราเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในตัวพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ วันนี้เราจะใช้กระทงทิวลิปนะคะ ก็สามารถซื้อได้ตามช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ รองด้วยตัวกระทงจีบเบอร์ 3219 นะคะ ใส่ไปประมาณสักครึ่งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำตัวซอสมะพร้าวที่เราพักไว้ให้เย็นแล้วนะคะ มาใส่ลงไปตรงกลางของตัว batter เรานะคะ เวลาเราใส่นะคะ พยายามให้อยู่ตรงกลางมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเวลาเราอบออกมาถ้าตัวซอสเนี่ยไปอยู่ติดริมนะคะ เวลาเราแกะออกมาเนี่ยตัวซอสก็อาจจะหกทะลักออกมาได้นะคะ หลังจากที่เราใส่ตัวไส้ซอสมะพร้าวของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดหน้าขนมด้วยตัว batter ของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปิดให้สนิทเลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่เห็นตัวซอสนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตกแต่งด้วยตัวเนื้อมะพร้าวอ่อนอีกครั้งหนึ่งค่ะ มากน้อยตามชอบนะคะ หลังจากที่เราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปอบนะคะ ที่อุณหภูมิ 170 องศานะคะ ใช้เวลาในการอบประมาณ 30 นาทีนะคะ โดยเราจะวอร์มเตาก่อนอบนะคะ อย่างน้อย 15 นาทีค่ะ โดยใช้ไฟบนไฟล่างนะคะ หลังจากที่ขนมสุกแล้วนะคะ เราก็นำออกจากเตาได้เลยค่ะ แล้วก็นำออกจากตัวถ้วยกระทงจีบได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวขนมเนี่ย คลายเหงื่อออกมาที่ก้นพิมพ์นะคะ ตัวชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนนี้นะคะ เราสามารถเก็บไว้ข้างนอกเนี่ยได้ประมาณ 1-2 วันนะคะ แต่ถ้าเราเก็บในตู้เย็นก็จะได้อยู่ประมาณ 3-5 วันนะคะ หรืออาจจะเป็นอาทิตย์นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นนะคะ เวลาเราจะรับประทานนะคะ ก็นำมาวางให้คลายเย็นก่อนก็ได้นะคะ หรือจะอุ่นด้วยไมโครเวฟสัก 10 วินาทีก็ได้ค่ะ ขนมก็จะอร่อยเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนลาวาสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถนำไปทำเป็นของฝากก็ได้นะคะ หรือจะทำขายก็ได้ค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่ยังไม่ได้ติดตาม Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือ Facebook Mileyhomemade ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะ แล้วก็กดถูกใจด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่นะคะ กับคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ